สวัสดีค่ะพี่น้องแล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า เว้ากะเว้าเนาะพี่น้อง เว้ากะเว้า เรื่องนี้ต้องได้เว้า เป็นเรื่องหยังวะติ เรื่องที่ว่า คนคนหนึ่ง ครอบครัวหนึ่ง เออ เหมือนกับเลิกกับอดีตแฟนหรือว่ายังไงนี่ล่ะ บัดทีนี้หลังจากเลิกแล้วฝ่ายชายเนี่ย มาแย่งเอาเด็กน้อย ซึ่งเป็นลูกเนี่ย มาแย่งเอาแบบต่อหน้าต่อตาแบบ โอ้โห ดิ้นรนขัดขืนกันค่อนข้างแรงเด้ ในมุมมองของข่อยอะ ข่อยเห็นในคลิป โอ้ยายเลาอันสูด สูดอันอิหยังยาดมแหมพี่น้อง คือเลาหายใจบ่อิ่ม เลาสู้เขาบ่ได้ เขามาผู้ชายสองคน โดยคนหนึ่งแย่งเอาเด็กน้อยโดยและอีกคนหนึ่งซุกแล้วก็ดันผู้เฒ่าเอาไว้ พี่น้องเอ้ยข่อยว่าก็ว่าเนาะ อันเด็กน้อยเจ้าของก็บ่ได้เลี้ยงมาเป็นหยังคือสิมาแย่งเอาหน้าด้านๆ แม่หญิงเขาก็มีสิทธิ์อยู่แล้วในการเลี้ยงในการส่งเสียบุตร ซึ่งดูสภาพครอบครัวของแม่หญิงก็มีความสามารถในการดูแลบุตรได้ แล้วเป็นหยังคือต้องมาแย่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูทั้งที่เอกสารเอกสารอิหยังก็บ่ได้แย่งเอาไปแต่ตัวเด็กน้อย คิดยังไงเหรอ แล้วกฎหมายเฮานี่บ่สามารถเฮ็ดอิหยังได้กับคนซุมนี้ได้เลยเหรอ เออ บางคนน่ะ ตอนสมัยคบกันอยู่ก็ตีกันฆ่ากัน ตามที่เห็นในคอมเมนต์ว่าตีกันฆ่ากัน หลังจากนั้นก็เลยเลิกกัน และเลิกกันพ่อของเด็กก็ได้มีการมาราวีอยู่เรื่อยๆเนี่ยบ่แม่นแค่เทื่อแรก เป็นไปเรื่อยๆ แล้วก็อาศัยที่เจ้าของนี่มีกำหลอกกำลังที่มากกว่าด้วยความเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่กำยำเนาะตามที่เห็นในคลิปป๊าดติโธ่เหตุการณ์อุกอาจแฮงเด้พี่น้องซุมื้อนี้สมัยเดี๋ยวนี้มีแต่แบบนี้เห็นบ่ที่ว่าแม่ของเด็กไปออกรายการโหนกระแสก็ถูกแย่งลูกในแบบนี้เหมือนกันข่อยบ่เข้าใจว่าทุกมื้อนี้มันคืออิหยังแล้วทุกคนนี่ก็คือบ่ได้ย้านบ่ได้หวั่นเกรงกฎหมายแล้วเหรอ แล้วข่อยก็บ่เข้าใจลางเทื่ออะเรื่องแบบนี้ก็ยังว่าล่ะเด็กน้อยคือแย่งกันดูแล แต่ว่าอีกในมุมมองหนึ่งก็เว้าได้ยาก บางคนก็เอาลูกเอาเต้าเป็นข้อต่อรอง มันเว้าได้ยาก มันเบิ่งหลายแง่หลายมุม แต่ว่าเบิ่งจากวิดีโอที่ถูกแย่งลูกไป ตาเหลือโตนเหลือโตนพี่น้อง ตาเหลือโตนหลายคนก็แท็กหากันจอมพลัง หาพี่หนุ่มโหนกระแส ว่ากันไปเนาะพี่น้อง แต่ละบุคคลก็ต่างหวังดีต้องการที่จะช่วยคนที่อยู่ในคลิปนี้ข่อยก็เพิ่งได้เบิ่งคลิปหว่างกี้นี่แหละก็เลยเอามาเว้าเหตุการณ์ยังไงก็บ่ทันรู้เด้พี่น้อง แต่มีความรู้สึกว่าตาเหลือโตนตาสงสาร คนที่ถูกพรากลูกพรากเต้าออกจากอกมันเจ็บปวดอีหลีเด้ว่า เบิ่งจากเสียงเลาร้องเลาตะโกนเลากรีดร้อง คือเลาเมื่อยเทิงมานั่งสูดยาดมหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์เพิ่นสิเป็นลมใจหายใจสิขาดก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง เฮ้ย เว้าได้ยากอยู่ในกรณีแบบนี้